เข้าใจตัวเองก่อนจะไปยุ่งเรื่องของคนอื่น หรือว่าไปสนใจไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านครับ อันนี้จีนโบราณเขาบอกไว้นะครับ ไม่ได้ด่านะฮะ ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับผมประวิทย์ทั้งทวีสุขไทยคำจีนคำนะครับ ในรายการไทยคำจีนคำPoadcast ครับ จั่วหัวมานะครับ ก็อยากจะบอกว่าป้าข้างบ้านนะครับคำศัพท์ที่หลายคนฮิตมากเลย พูดปุ๊บเห็นหน้าลอยมาเลยนะครับ กับเพื่อนร่วมงานขี้นินทา ไม่ได้เพิ่งมามีในยุคนี้นะครับ แต่ว่ามีมานมนานแล้วครับ เหลือเชื่อนะครับว่ามีคำสอนอยู่ท่อนหนึ่งนะครับ ที่บันทึกเอาไว้ในคัมภีร์โบราณตามศาสนาเต๋านะครับ นั่นคือเต้าเต๋อจิงนะฮะได้เขียนเอาไว้ถึงหลักคิดนะครับ เพื่อทำให้ชีวิตของเรามีความสงบสุขนะครับ นั่นคือ2ท่อนต่อเนื่องกันที่บอกว่ากวานเห่าจื้อจีโม่ตู้ท่าเหรินความหมายก็คือดูแลเรื่องของตัวเองนะครับกวานเห่านะดูแลให้ดีจื้อจีก็คือตัวเรานะครับ โม่ตู้ท่าเหรินอย่าไปยุ่งอย่าไปตัดสินเรื่องของคนอื่นครับ คำศัพท์ในปัจจุบันนะครับคำว่าคนอื่นเนี่ยหลายท่านน้องๆที่เรียนมาอาจจะบอกว่าก็เคยได้ยินคำว่าคนอื่นก็คือเปียเหรินนะเปียเหรินเปียเหรินนะ แต่ว่าสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขียนนะครับคำว่าท่าที่แปลว่าเขาเนี่ยมันก็แปลว่าคนอื่นด้วยนะครับกวนเห่าจื้อจีนะฮะดูแลเราให้ดีสนใจเรื่องของเราให้ดีโฟกัสที่เรื่องของเรานะอย่างเช่นเช้านี้เนี่ยนะฮะมีเรื่องมากมายนะครับ ในหมู่บ้านในที่ทำงานในที่ไหนก็ได้ในครอบครัวนะครับแต่ว่าเราโฟกัสวันนี้ผมตั้งใจจะมาอัดพอดแคสต์นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับก็กวนหาจื้อจีนะสนใจเรื่องตัวเองตื่นมาอาบน้ำแต่งเสื้อผ้าแต่งตัวทำให้อยู่ในเวลาที่ถูกต้องก่อนจะออกไปปฏิบัติภารกิจอย่างอื่นนะครับกวนหาจื้อจี โม่ตู้ท่าเหรินนะฮะโม่ก็คืออย่าตู้นะฮะก็คือการวัดการข้ามการสนใจการประเมินการอะไรก็แล้วแต่ความหมายของอักษรจีนมันกว้างนะมันทรงพลังมากๆนะครับท่าเหรินก็คือคนอื่น โดยรวมก็คือสนใจเรื่องตัวเองโฟกัสเรื่องตัวเองนะครับอย่าไปตัดสินอย่าไปสนใจอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านครับพูดง่ายๆนะครับท่าเหรินในความหมายของอันนี้ก็คือชาวบ้านในแบบไทยๆครับชาวบ้านคือใครก็ไม่รู้นะครับเรื่องรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับมีเรื่องน่าปวดหัวมากมายนะครับเราไปยุ่งไปสนใจไปจัดการได้ไม่หมดแน่นอนนะครับโฟกัสเรื่องของตัวเองให้ดีนะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับมี24ชั่วโมงนะนอนไป 7-8 ชั่วโมงละทำภารกิจนะเวลาส่วนตัวอีกหน่อยนึงนะครับก็แทบจะหมดเวลาแล้วครับประสาอะไรกับการเอาเวลาของเราเนี่ยไปสนใจไปตัดสินเรื่องคนอื่นทำไมเขาเป็นอย่างนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทำไมเขาคิดไม่ได้ ทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นนะสิ่งที่พูดมาเนี่ยนะสมัยผมเป็นวัยรุ่นนะบางทีมีอารมณ์เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับก็เตือนสติตัวเองนะครับว่ากวานห่าวจื้อจีโม่ตู้ท่าเหรินอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาสนใจแค่ตัวเองก็พอโดยมันมีสำนวนอีกท่อนหนึ่งครับมากำกับตรงจุดนี้นะครับมาเน้นย้ำนะครับว่าการกระทำที่สนใจตัวเองอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นสนใจในปฏิบัติการภารกิจของตัวเองเป้าหมายของตัวเองมันเพียงพอแล้วนั่นคือสำนวนที่บอกว่าจื้อเหรินเจ๋อจื้อ ซื่อจื้อเจ๋อหมิง สวยงามมากเลยนะครับเขาบอกว่าคนที่เข้าใจผู้อื่น ก็ถือว่ามีสติปัญญาครับจื้อเหรินเจ๋อก็คือเข้าใจคนอื่น จื้อก็คือสติปัญญาตัวเดียวเลยแปลว่าปัญญานะครับ ซื่อจื้อเจ๋อหมิงซื่อจื้อก็คือรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเอง เจ๋อก็คือคนผู้ที่นะครับหมิงก็คือปราดเปรื่องนะครับปราดเปรื่องสมองเนี่ยแล่นนะสมองเนี่ยคือชัดเจนแจ่มชัดนะครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสำนวนนี้นะครับจื้อเหรินเจ๋อจื้อซื่อจื้อเจ๋อหมิงคนที่เข้าใจผู้อื่นถือว่ามีปัญญาส่วนผู้ที่เข้าใจตัวเองนับว่าปราดเปรื่องก็เราได้ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยก็สอนกันมาเยอะนะครับว่าอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะครับทำตัวเองให้ดีโฟกัสตัวเองให้ดีนะครับการอธิบายเป็นภาษาไทยเนี่ยก็โดยธรรมชาติของภาษาก็ต้องใช้เวลานะครับใช้พลังงานในการอธิบายเยอะแต่ว่าอักษรจีนแต่ละตัวเนี่ยมันมีพลังค่อนข้างมากนะครับเมื่อนำมาร้อยต่อกันเนี่ยมันจะสอนได้ค่อนข้างคมนะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็จำง่ายสำหรับน้องๆที่เรียนภาษาจีนอยู่นะครับแต่ท่านใดที่ไม่เข้าใจภาษาจีนเนี่ยจริงๆแล้วไทยคำจีนคำPoadcastนะครับก็ตั้งใจที่จะนำมาอธิบายในภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับก็คือสนใจเรื่องตัวเองสิ่งที่ตัวเองทำไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านจริงๆมันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างมีอยู่เรื่องนึงนะที่ผมเคยเจอมากับตัวเลยนะครับก็คือเรื่องของการจอดรถนะ ข้างถนนนะครับคนอื่นเขาจอดในตัวแถบขาวแดงนะครับก็คือห้ามจอดนะครับบางคนบอกเอาเขาจอดเราก็จอดอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่สนใจเรื่องของตัวเองก็คือตัวเองเป็นหนึ่งในพลเมืองของประเทศนี้นะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเราสนใจเรื่องตัวเองเราไม่ควรทำไม่ต้องไปเปรียบเทียบเลยว่าเขาทำหรือเปล่านะ แถวข้างหน้านะครับขึ้นเครื่องขึ้นสนามบินเข้าไปซื้อของนะครับคนเข้าไปแซงคิวนะครับลูกเล็กนะฮะก็มาถามว่าอ้าวเขาเข้าไปแล้วเราเข้าไปบ้างนะฮะ คนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับเราจะสอนลูกเราว่าอะไรนะครับ ก็คือถ้าเราเป็นสมาชิกในสังคมนี้ สนใจเรื่องตัวเองครับเราก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องคือการเข้าแถวครับ คนอื่นนะครับเขาแซงคิวทำผิดกฎนะครับก็ช่างเขาครับปล่อยเขาทำไปครับ เดี๋ยวสังคมก็จะลงโทษเขาเองเดี๋ยวสายตาของผู้อื่นก็จะลงทัณฑ์เขาเองนะหรือว่าเขาอาจจะได้ของก่อนได้สินค้าก่อนนะครับเขาก็อาจจะมีรอยแผลอยู่ในใจก็ช่างเขาสนใจเรื่องตัวเองว่าเราไม่ทำผิดก็พอแล้วนะครับ บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องของการจ่ายค่าสมาชิกนะครับ ข้างบ้านนะครับจ่ายค่ารปภ.นะครับยังไม่จ่ายนะฮะ สติ๊กเกอร์ยังไม่ติดนะครับงั้นเราก็ยังไม่จ่ายเราก็ดึงเอาไว้เขาไม่จ่ายเราก็ไม่จ่ายนะครับอันนี้ตามจดหมายที่เขาทวงมาเนี่ย นะครับเราต้องจ่ายไหมนะครับมันถึงเวลาของเราหรือยังนะครับบางทีก็ท่าเหรินนะครับก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยก็คือท่าเหรินนะฮะกวนหา自己ตัวเองมีหน้าที่อะไรก็ทำไปตัวเองมีเรื่องอะไรต้องปฏิบัติก็ทำไปมีเป้าหมายก็ทำไปนะครับไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นก็คือมั่วตู้ท่าเหรินนะเขาอาจจะมีเหตุผลจำเป็นเขาจอดรถที่ขาวแดงอาจจะมีเรื่องฉุกเฉินเขาแซงคิวเขาอาจจะเป็นโรคกระเพาะนะครับหรืออาจจะมีคนอดอยากอยู่ที่บ้านจำเป็นต้องรีบรับประทานอาหารนะครับเขาไม่จ่ายเงินค่าสมาชิกไม่จ่ายค่าไฟ นะครับเขาเป็นข้างบ้านเป็นเพื่อนบ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจเขาอาจจะมีปัญหาทางธุรกิจมีปัญหาทางเศรษฐกิจเขาอาจจะกำลังแย่อยู่ โม่ตู้ทาเหรินอย่าไปสนใจอย่าไปตัดสินในสิ่งที่คนอื่นทำปล่อยให้กฎเกณฑ์มันเดินไปปล่อยให้คนมีหน้าที่ทำไปกวานเห่าซื่อจีเพราะว่าโดยสรุปแล้ว知人者智自知者明นั่นก็คือคนที่เข้าใจคนอื่นนั้นมีสติปัญญา ส่วนคนที่เข้าใจตัวเองมีความปราดเปรื่องที่สุดครับก็ฝากเอาไว้นะครับหวังว่าไทยคำจีนคำPoadcastในตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนนะสังเกตว่าเนื้อหาสาระทั้งหมดเนี่ยเรามานำเสนอกันนะครับไทยคำจีนคำนะครับ AWAKE Media ของเราเนี่ย ไม่ได้เก็บค่าสมาชิกนะครับก็เกิดจากการทำเกิดจากการเรียบเรียงเกิดจากพลังของพวกเรานะครับในการกวานหาซื่อจีเราสนใจว่าเราอยากทำสิ่งนี้นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะฮะคนที่เข้ามาในแพลตฟอร์มของเรามารับชมมาเห็นหน้ากันมาได้ยินเสียงกันนะครับท่านจะชื่นชอบหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่รองลงไปถ้าท่านชอบก็ดีครับถือว่าเรามีเพื่อนกันเพิ่มเติมแต่คนที่ดู100คนจะชอบลักษณะการนำเสนอของผม100คนคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่คนที่เป็นคอเดียวกันท่านก็คงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารแน่นอนเพราะว่าภูมิปัญญาจีนมันก็มีมานานแล้วนะครับบางคนก็รับไปใช้บางคนก็รับไม่เข้าอันนี้ก็แล้วแต่สามารถจะแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันได้ครับว่าท่านเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมนะครับการไปยุ่งเรื่องชาวบ้านยุ่งเรื่องคนอื่นปัญหาของป้าข้างบ้านที่ชอบมาสนใจเรื่องของเราปัญหาของเพื่อนร่วมงานขี้นินทาที่สนใจเรื่องของคนอื่นงานตัวเองยังทำได้ไม่ดีเลยนะครับบ่นเรื่องของเจ้านายแต่ก็ยังอยู่ต่อมันมีแบบนี้เยอะนะครับก็แลกเปลี่ยนกันได้พูดคุยกันได้นะครับถือว่าเราเป็นเพื่อนกันผ่านทางออนไลน์ที่เป็น benefit นะครับเป็นประโยชน์ของยุคสมัยใหม่นะครับออนไลน์เนี่ยมีทั้งคุณมีทั้งโทษนะครับก็ต้องระวังเรื่องของการมิจฉาชีพนะครับการทุจริตออนไลน์การหลอกลวงนะครับส่วนเราพยายามจะสร้างสรรค์นะครับพื้นที่ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับอยู่เป็นเพื่อนกับทุกท่านทุกเวลานะครับอยู่บ้านผมก็อัดรายการได้อยู่เมืองจีนก็สามารถตั้งกล้องอัดรายการได้หวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะสร้างประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับมาพูดคุยกันได้ ตลอดเวลาผมจะรับนะครับเข้าไปอ่านนะครับเข้าไปดูอันไหนที่เป็นประโยชน์ผมก็จะหยิบออกมาใช้นะครับอันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นขยะผมก็ปล่อยไว้นะครับไม่ลบด้วยนะครับก็ปล่อยไว้ให้เห็นว่าใครโพสต์ใครอ่านนะครับรู้กันอยู่แก่ใจนะครับว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่เพราะว่าเรากวนเหาซื่อจีโม่ตู้ทาเหรินนะคนอื่นคิดอย่างไรก็ช่างครับเราดูว่าเราทำดีแล้วหรือยังนะครับแค่นี้ก็โอเคครับหวังว่าสิ่งที่ผมทำนะครับมันจะเป็นการทำดีในสายตาของผู้คนส่วนใหญ่ในสายตาของพี่ๆน้องๆนะครับคุณลุงคุณป้าที่รับชมรับฟังอยู่เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ช่องทางของเรา Awake Media ไทยคำจีนคำครับขอให้วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีเป็นวันที่สดใสนะครับถ้าท่านกำลังจะเข้านอนขอให้ท่านนอนหลับฝันดีตื่นเช้าขึ้นมามีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจแล้วพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปกับไทยคำจีนคำPoadcast กับผมวิทย์ไทยคำจีนคำนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร